ตอนตรุษจีน ยายสงครามก่อการร้ายบิลลาเดนบุกช่วยด้วย เงียบไปแล้วเกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ย ว้าวดูดิบิ๊กเขาทำอะไรกันก็ไม่รู้อ่ะ อืมไปดูกันเถอะบิ๊กปะ
อ้าวปังปอนจะไปไหนล่ะลูก
ปอนจะไปดูไม่รู้ข้างนอกเขาทำอะไรกันนะฮะท่าทางน่าสนุกดี
อ๋อขบวนแห่เชิดสิงโตไงปีนี้เขาเดินเข้ามาถึงในหมู่บ้านเราเลย
ว้าวตรุษจีนเหรอฮะปอนขอไปดูหน่อยนะฮะ
อ้าวปังปอนอ้อเดี๋ยวสิลูกอ้อจะไปซนป่วนเขาไหมล่ะเนี่ย
โอ้ ว้าวเจ๋งชะมัดเลยนะบิ๊ก สุดยอดสีแดงเต็มไปหมดเลยดูดิบิ๊กมีสิงโตมีมังกรด้วย อ่ะอุ๊ยอะไรเนี่ย
อ่ะอ่ะทกที่อาปังปังของใหม่อ่ะอัวยังเล่งไม่ชิงอ่ะ
ว้าวเจ๋งไปเลยเล่งหงได้ของเล่นใหม่กันด้วยพ่อกับแม่ซื้อให้เหรอ
<laughs> เลอนี่ไม่รู้อะไรเลยวังเนี่ยเป็นวังตุกจริงเหมือนวังครึ่งปีใหม่ของคงจริงอ่ะแหละ
ว้าวปีใหม่เหรอ
ใช่เลี้ยวเพราะงั้นนะพวกอ้วก็เลยได้เสื้อผ้าชุดใหม่รวมทั้งได้เงินแตะเอียด้วย
ฮ่า
โอ้ว้าว
ฮ่าฮ่า อะแล้วอ้วนนะก็เอาเงินเนี่ยมาซื้อของเล่นเรียบร้อยแล้วด้วยฮ่าฮ่า
โอ้ เฮ้ยทำไมปอนไม่เห็นได้เลยอ่ะ
อืม
อาลือเป็นคงไทยนะอาปังปอง
จะไปไล่แตะเอียไล่ยังไงอะฮะ
อ๋อ เอา
แล้วที่สำคัญนะพวกเราทั้งสองคงนะเป็นเหล็กลีไง
เลยได้แตะเอีย ใช่ใช่เป็นเหล็กลีสุกๆเลยอะฮะ
ภูมิใจอะ
วันตรุษจีนถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ตามปฏิทินจีนคล้ายกับวันสงกรานต์ไทยมีประวัติมาอย่างยาวนานและยังมีอีกชื่อหนึ่งว่าเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ เทศกาลนี้เริ่มต้นในวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งในปฏิทินจีนโบราณและสิ้นสุดลงในวันที่สิบห้าด้วยเทศกาลโคมไฟ ชาวจีนทุกคนให้ความสำคัญกับวันตรุษจีนมาก มีการทำความสะอาดบ้านเรือนให้สะอาดสดใสเพื่อปัดกวาดโชคร้ายเพื่อเปิดทางให้โชคดีเข้ามา มีการประดับหน้าต่างและประตูด้วยกระดาษตัดสีแดงคำว่าโชคดีความสุขความมั่งคั่งและชีวิตยืนยาว ห้างร้านต่างเต็มไปด้วยผู้คนมาจับจ่ายใช้สอย ซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้เด็กๆ ซื้อของขวัญให้ญาติสนิทมิตรสหาย ซื้อบัตรอวยพรในโอกาสมงคล ในตลาดเต็มไปด้วยผู้คนที่มาซื้อปลา เนื้อสัตว์ เป็ด ไก่ ทุกคนต่างดูแจ่มใสมีความสุข เด็กๆสวมเสื้อใหม่ ทานลูกกวาด ขนมหวาน เล่นพลุประทัดอย่างรื่นเริง อีกอย่างหนึ่งที่เด็กๆตั้งตารอก็คือ อั่งเปา ธรรมเนียมคือผู้ใหญ่ที่ผ่านการแต่งงานมาและทำงานมีรายได้แล้ว จะมอบซองสีแดงที่มีเงินจำนวนหนึ่งข้างใน ให้กับเด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า หรือยังไม่ได้ทำงาน พร้อมกล่าวสวัสดีปีใหม่ ซึ่งสีแดงของอั่งเปานั้นมีความหมายถึงโชคดี และเงินที่ใส่ในซองอั่งเปานั้น มักจะมีจำนวนเป็นเลขนำโชคของจีน นั่นก็คือเลขแปดนั่นเอง